เจอบ่อยจริงๆเลยช่วงนี้น้ำข้าวค่ะกับไข่ขาวทานได้ไหมคะกับคนไข้โรคไตค่ะ
ตามช่องหมอไตให้คำตอบ ให้คำตอบในเรื่องของไต และยังให้คำตอบในเรื่องของสุขภาพ โดยจะมีการสัมภาษณ์คุณหมอเฉพาะทางเป็นประจำใน channel นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามช่องกดกระดิ่งนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะ ท่านใดต้องการติดต่อเพื่อเป็นสปอนเซอร์ช่อง หรือต้องการปรึกษาคุณหมอเฉพาะทาง สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ
เจอบ่อยจริงๆค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลก็เจอบ่อยๆ ก็จริงๆถามว่าน้ำข้าวกับไข่ขาวเนี่ยทานได้ไหมทานได้ก็คือจริงๆน้ำข้าวก็คืออาหารไข่ขาวก็คืออาหารเนาะแต่ทีเนี้ยในสารอาหารของน้ำข้าวเนี่ยมีอะไรน้ำข้าวก็ทำมาจากข้าวก็เป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วเอาแค่น้ำมาก็เหมือนเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เจือจางถูกไหมคะแล้วก็ไข่ขาวไข่ขาวเป็นอะไรเป็นโปรตีนเนาะทีเนี้ย เราถามว่าทานได้หรือทานไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณการกินและสมมุติว่า อยากจะกินเพื่อที่ว่าอ๋อตอนเช้าเช้าไม่รู้จะกินอะไรกินน้ำข้าวกับไข่ขาวน้ำข้าวถ้วยหนึ่งไข่ขาวฟองหนึ่งถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะขาดสารอาหารไหมก็มีเพราะว่าอย่างที่บอกน้ำข้าวเป็นแค่เศษส่วนหนึ่งของแป้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไข่ขาวถ้ากินแค่ฟองหนึ่งเนี่ย ในระยะต้นๆก็อาจจะได้โปรตีนที่ไม่เพียงพอแต่ถ้าในทางกลับกัน น้ำข้าวกินเยอะๆกินทั้งวันกินเป็นหม้อกินเป็นชามน้ำข้าวเป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลก็ขึ้นก็สูงได้กินเรื่อยๆทั้งวันเนาะยาก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะคะส่วนไข่ขาวเนี่ยเป็นโปรตีนท่านถามว่ากินเรื่อยๆกินทั้งวันวันหนึ่ง4ฟอง5ฟอง6ฟองแล้วในมื้ออื่นๆก็มีกินเนื้อสัตว์หรือว่าโปรตีนประเภทอื่นปลาหมูไข่ไก่อะไรต่างๆเพิ่มเข้าไปอีกอันเนี้ยก็จะทำให้โปรตีนที่ได้ในหนึ่งวันเนี่ยมันเกินมากเกินไปไตทำงานหนักนะคะอันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับข้าวไข่ขาวแล้วก็ข้าว
โอเคก็แปลความว่าข้อแรกก่อนไม่ได้ห้ามทานนะคะ
น้ำข้าว
ส่วนทานแล้วจะมีประโยชน์หรือไม่ก็ขึ้นกับระยะไตของท่าน
ไม่ได้ห้ามทาน
แล้วก็ อาหารที่ไปปรับใช้นะคะ เป็นได้ตั้งแต่ว่าถ้าเกิดทานน้ำข้าวกับไข่ขาวแล้วทานอย่างอื่นไม่พอ ก็อาหารไม่พอนะคะ รวมไปจนถึงถ้าเกิดเป็นไตระยะท้ายนะคะจำกัดโปรตีนแล้วสมมติถ้าเกิดทานน้ำข้าวแล้วไข่ขาวแล้วบวกไปหลายฟองโปรตีนก็เกินได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบว่าเป็นอาหารนั่นเองนะคะ เลือกทานเหมือนอาหาร ส่วนปริมาณจะเท่าไหร่ขึ้นกับความเหมาะสมของระยะไตของแต่ละท่านนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตไปคำถามต่อไปนะคะ
และอ้อเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือพอมันเป็นอาหารแล้วเรากินได้แล้วแต่ว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่าอาหาร ไข่ขาวกับน้ำข้าวเนี่ยเหมือนอาหารวิเศษกินแล้วจะทำให้ไต ไตกลับมาเป็นปกติไตฟื้นตัวทำงานได้ดี คือจริงๆอันเนี้ยก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> เป็นความเชื่อที่ผิดนิดนึง อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นแค่อาหารชนิดนึงน้ำข้าวก็เป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนก็ไข่ขาวก็เป็นโปรตีนไม่ได้มี ส่วนพิเศษหรือว่าปาฏิหาริย์อะไรที่จะมาทำให้ไตเราทำงานกลับมาได้ดีขึ้นนะคะ ก็กินน้ำข้าวก็ได้แป้งกินไข่ขาวก็ได้โปรตีนแค่นั้นเลยค่ะ
อือฮึค่ะแล้วก็ ทานน้ำอย่าลืมนะคะน้ำข้าวเนี่ยค่ะเป็นน้ำด้วยนะคะบางทีถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะท้ายๆบวกกับเป็นหัวใจไปอีกหน่อยอย่างเงี้ยระวังมีน้ำด้วยนะคะมีน้ำมีข้าวแป้งนะคะมีน้ำตาลแล้วก็มีโปรตีนค่ะคิดแบบการทานอาหารทั่วไปนะคะซึ่งในหลายๆวิดีโอเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำวิดีโอให้ฟังนะคะว่าหมวดหมู่ที่บอกว่าเหมาะสมเนี่ยยังไงนะคะอันนี้ฟังสบายๆไปก่อนนะคะก็แปลความอีกทีนึงนะคะไม่ได้แปลความว่าทานได้เท่าไหร่ก็ได้แล้วเดี๋ยวไตของท่านจะคืนมาทานเหมือนเป็นอาหารอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามเจอบ่อยจริงๆนะคะแต่ว่าท่านใดถ้าเกิดว่ายังสงสัยในคำถามใดๆค่ะฝากคำถามไว้ใต้ข้างล่างนะคะนี้หมอมีทีมแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีทีมมาช่วยกันนะคะว่าคำถามไหนน่าสนใจนะคะจะค่อยมาเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ